อันนี้ก็ guideline สำหรับคนที่ยกมือว่าตัวเองยังไม่เคยเล่นหุ้นนะครับ คนที่เล่นหุ้นเป็นแล้วจะเข้าใจพวกนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ เพราะนั้นเวลาที่คุณเนี่ยเล่นหุ้นคุณจะต้องเข้าใจ พี อี กับ P ต่อ บี วี คราวนี้มาดูว่า พี อี เนี่ยมันบอกอะไรคุณครับ คุณเห็นว่า พี อี บอกอะไรคุณ พี อี อันนี้มันอยู่ที่ ห้าจุดห้าแปด พี อี บอกอะไรคุณครับ ผมเอา พี อี นะตรงนี้ก็ได้ครับ มันบอกอะไรคุณ เราซื้อมาหนึ่งกำไร ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แล้วออกมาเป็น ห้าจุดแปดแปด มันบอกจุดคุ้มทุนไงครับ มันบอก break even point คุณจะต้องเข้าใจหลักนี้ให้ดีๆ มันบอก break even point มันบอกว่าทุนคุณลงไปหนึ่งบาท ทุนคุณลงไปหนึ่งบาท ปีที่หนึ่งได้คืนมา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ปีที่สองได้คืนมาอีก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด คืนประมาณเกือบเกือบหกปีอะ อี พี เอส เนี่ยจะสะสมเกือบหกปีได้เท่ากับอะไรครับ หนึ่งบาท เห็นไหม เพราะนั้นการคืนทุนนี่หมายความว่าอะไรครับ ถ้าคุณไปขายสิ้นปีที่หก ราคาหุ้นจะเป็นประมาณเท่าไหร่ครับ สองบาทถูกไหม เพราะนั้น พี อี ที่หกเท่าหมายความว่าถือครบหกปี คุณจะกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือหลักมันเลย ใครเข้าใจ พี อี ที่ชัดเจนแบบนี้บ้าง เพราะนั้น พี อี พี อี คือจุดคุ้มทุน กรณีอย่างนี้นะครับ ลงทุนไปหนึ่งบาท แล้วได้คืน ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ปีที่หนึ่ง ปีที่สองได้คืน ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ปีที่สามได้คืน ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด คืนครบ ห้าจุดแปดแปด ปี ก็ตีซะว่าหกปี คุณจะได้กำไรเนี่ยมาหนึ่งบาท บวกกับเงินลงทุนที่คุณลงไปหนึ่งบาท กลายเป็นสองบาท เพราะฉะนั้น พี อี ห้าจุดแปดแปด หมายว่าสิ้นปีที่หก ราคาหุ้นควรจะเป็นสองบาท คุณจะกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้มาดูต่อ แล้วถ้าคุณถือ ห้าจุดแปดแปด คุณถือแค่สามปีล่ะ คุณควรจะกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหม นี่คือการลงทุนที่เขาบอกว่าลงทุนหุ้นที่มี พี อี ต่ำๆ ดี พี อี สิบสอง เท่าลงทุนได้หมายความว่าอะไรครับ ลงทุนไปหกปีคุณจะกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขั้นต่ำ นี่คือหลัก แล้วลงทุนเนี่ยหก หกปีกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าการฝากเงินธนาคารไหม มันดีกว่าอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นคุณรวยกับหุ้นแน่นอน ขอเพียงเงื่อนไขเดียวก็คือ คุณหาหุ้นดีให้เจอจบเลย พูดแล้วขนลุกอะ อืม อยากมีเงินเยอะๆ เข้าใจ พี อี ในความหมายนี้นะ มันคือระยะเวลาคืนทุน คราวนี้ พี อี พี อี มันมีภาพลวงตาเยอะตรงที่ว่าอะไรครับ ราคามันใช้ปัจจุบัน กำไรสุทธิต่อหุ้นมันก็ใช้ปัจจุบันถูกไหม เพราะราคาที่ซื้อมันเป็นหนึ่งบาทกับกำไรสุทธิต่อหุ้นมันคือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด บาทมันก็เลยเกิด ห้าจุดแปดแปด แล้วถ้ามาดูปีที่สี่ มาดูปีที่สี่ มาดูปีที่สี่ผมถามว่า พี อี เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ พี อี ที่คุณลงทุนไปนะ หนึ่งหารด้วย มันจะใช้ ศูนย์จุดสองสาม หาร เห็นไหมครับ หนึ่ง พี อี มันจะกลายเป็น หนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดสองสาม มันจะกลายเป็น เ, เท่ากับ สี่จุดสามห้า สี่จุดสามห้า เท่า เพราะฉะนั้นถ้า E มันเพิ่มขึ้น พี อี มันจะลดลงไปเรื่อยๆ คุณเคยเจอ พี อี ที่เป็น infinity ไหม ที่ในตลาดอะ พี อี N จุด A จุด พี อี N จุด A จุด คือ non applicable หาค่าไม่ได้ การหาค่าไม่ได้แล้วถามว่าราคาที่เทรดมีไหมมีมันมีราคาเทรด แต่ E มันหาไอ E มันติดลบ เมื่อ E มันติดลบก็คือผลประกอบการมันเจ๊ง P หาค่าได้แต่ E ที่ติดลบเขาไม่เอามาคำนวณ เพราะ P เป็นบวกหาร E ที่ติดลบ มันบอกระยะเวลาคืนทุนถูกไหม ค่าที่ได้จะออกมาติดลบถูกไหมมันบอกเราว่าต้องตายแล้วเกิดใหม่ ถึงจะได้ทุนคืน อ่ะถูกไหมล่ะ ชาตินี้ไม่สามารถจะได้ทุนคืน ถ้านักลงทุนรู้ความจริงแบบนี้นักลงทุนจะเล่นหุ้นไหมเล่นหุ้นตัวนั้นไหมไม่ มันก็เลยบอกว่า เอ็น เอ หาค่าไม่ได้ เมื่อหาค่าไม่ได้เราก็ต้องระวังแล้วหุ้นที่มี พี อี หาค่าไม่ได้ พี อี สูงลิ่วณวันนี้นะต้องเข้าใจว่าณวันนี้นะ แต่ถ้าปีต่อมามันกำไรล่ะ พี อี มันหาค่าได้ละ ถูกไหม แล้วปีต่อมามันกำไรเยอะเลย พี อี มันลดลง หาค่าได้แล้วลดลงแล้วปีต่อมามันกำไรเพิ่มอีก พี อี มันยิ่งลดลงอีก จาก หาค่าไม่ได้ จนกลายเป็น พี อี สิบสอง เท่า ราคาหุ้นแบบนี้มันอาจจะขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นึกภาพออกไหม เดี๋ยวจะสอนวิธีคิด เข้าใจเพราะนั้น พี อี เนี่ยณวันนี้หุ้นขี้เหร่ เราไม่มองมันก็จริงอยู่ แต่เราจะต้องตอบคำถามเรื่องว่าไอ้หุ้นขี้เหร่เนี่ย อนาคตเนี่ยมันดีไหม เห็นไหม เรารู้ว่าหุ้นขี้เหร่ แล้วอนาคตมันดีไหมถ้าอนาคตมันดีเราจะเฝ้าดู เด็กที่หน้าตาขี้เหร่โตขึ้นมาประกวดนางสาวไทยนึกภาพออกไหมเราจะเฝ้าดูแต่เราไม่รีบร้อนเราจะดูเราจะตอบคำถามเรื่องอนาคตเขาดีไหมแล้วเราจะเฝ้าดูอนาคตเขาไปเรื่อยๆเพราะนั้นคนเล่นหุ้นก็จะมีการบ้านต่อการอะไรครับการเฝ้าดูหุ้น ที่วันนี้เรายังไม่ซื้อแต่ทุกไตรมาสเราจะดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปไหม นะ จนกระทั่งเราเห็นว่าเฮ้ยมันดี เราจะเข้าซื้อพร้อมเจ้ามือเลยเพราะเจ้ามือจะซื้ออะไรครับซื้อตอนที่ เห็นสัญญาณชัดว่ามันดีแต่อะไรครับราคายังไม่ขึ้นเห็นไหมครับ เพราะนั้นการเล่นหุ้นไม่ได้หมายว่าต้องวิเคราะห์เพื่อซื้อวันนี้ การเล่นหุ้นก็คือการวิเคราะห์และเฝ้าติดตาม หุ้นพวกนี้จะทำให้คุณกำไรมโหฬารกำไรขั้นต่ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าหุ้น turnaround ไง เพราะฉะนั้นอยากรวยเร็วในอัตราเร่ง หกร้อยสี่สิบตัวคุณก็ต้องอะไรครับการบ้านคุณมีแล้วเห็นไหมก็คือดูหุ้นที่ พี อี หาค่าไม่ได้ แล้วตอบคำถามเรื่องอนาคตซึ่งเอาโมเดลที่จะเรียนวันนี้เนี่ยนะครับไปเรียนแบบแล้วคุณก็จะรู้ว่าหุ้น พี อี ที่หาค่าไม่ได้มีทั้งหมด X ตัว แล้วเราก็ทำการบ้านต่อ X ตัวนี้นะด้วยวิธีอ่านนู่นอ่านนี่สุดท้ายแล้วเราก็เฝ้าดูว่าไตรมาสที่หนึ่งผลจะเป็นไงไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามผลจะเป็นยังไงเราจะเห็นทิศทางว่าดีขึ้นเลวลงดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในภาพออกไหม ถ้าเราตามหุ้นแบบนี้ได้เราจะกลายเป็นมหาเศรษฐีเขาเรียกว่าหุ้นสิบเด้งไงครับ หุ้นสิบเด้ง นะ เพราะฉะนั้นหน้านี้เนี่ยก็เพื่อจะบอกท่านว่า ถ้ามันกำไรถ้าหุ้นมันกำไรราคาที่ราคาของหุ้นจะขึ้นตลอด ราคาของหุ้นจะขึ้นตลอด ขึ้นทุกปีขึ้นทุกปีก็โมเดลของมาม่าโมเดลของ เอ โอ ที นะครับเป็นแบบนี้เลย นะ ดูหน้าต่อไปครับหน้าที่สอง หน้านี้ ตอนเรียนตอนสอนอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์ที่เนี่ยถ้าสอนวิเคราะห์โครงการก็จะสอนสอน mind map นี้ แต่อันนี้จะใช้เวลาสั้นๆนะครับ mind map การบริหารธุรกิจ part นี้นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของแผนธุรกิจ ก่อนการตั้งกิจการก็จะเป็นแผนธุรกิจนะครับ ว่าโครงการนี้น่าทำพอน่าทำเสร็จปุ๊บด้านล่าง ก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนก็คือเกิดงบดุลงบกำไรขาดทุน เกิดงบดุลงบกำไรขาดทุนนะครับตรงนี้ให้ท่านไล่เส้นสายเอาเองเกิดงบดุลงบกำไรขาดทุนซึ่ง มันก็เหมือนที่ผมอธิบายแบบนี้ครับนี่คืองบดุลนี่คืองบกำไรขาดทุนนะ แล้วก็หน้าที่สาม นะอันนี้ต่อนะครับเห็นตัวนี้ไหมครับ ก็มาต่อ เส้นสายเพราะฉะนั้นหัวใจที่อยากจะบอกท่านก็คือ บี วี เพิ่ม ราคาหุ้นขึ้น แค่นี้เอง บี วี เพิ่ม ราคาหุ้นขึ้น นะครับ แล้วอธิบายอยู่ตรงนี้นะครับ บี วี ขึ้นราคาหุ้นขึ้น แล้ว บี วี ขึ้นได้ยังไง ก็คือตรงนี้ อี พี เอส อี พี เอส หรือ E เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น ราคาหุ้นขึ้น เพราะนั้นพื้นฐานก็คือหาหุ้นที่กำไรเพิ่มขึ้น หาหุ้นที่มีกำไรอะว่างั้นเถอะหาหุ้นที่มีกำไร นะ ตอนที่มาม่าขึ้นไปอยู่ที่ห้าร้อยบาท มาม่าก็เคยตกลงมา ถึงสามร้อย สี่ร้อย ระหว่างทางมันตกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นมันก็ขึ้นของมันไปเรื่อยๆนะก่อนหน้านี้มาม่าก็ สองพัน กว่าตอนนี้ตกลงมา หนึ่งพันหกร้อย เห็นไหมอย่างเงี้ยการขึ้นแล้วมันก็ตกตกมันเป็นเรื่องการเก็งกำไรตามภาวะปกติ คุณเห็นปรากฏการณ์ปตท.ที่โซเชียลแตกไหมปตท.มันไม่น่ามีอะไรเลยที่ทางโซเชียลจะต้องไป คอมเมนต์อะไรมากมายเพราะว่าปตท.เนี่ย สามร้อยกว่าบาทต้นๆแล้วก็แตกพามา แล้วก็ตอนนี้หลังแตกพาปตท.วิ่งไปห้าร้อยกว่าห้าร้อยเก้าสิบนั่นหมายว่าระยะเวลา หุ้นจาก หนึ่งพันหกร้อย ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยปตท.วิ่งขึ้นไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วการตกจากห้าร้อยเก้าสิบเนี่ยการตกจากห้าสิบเก้าบาทมาห้าสิบบาทตกเก้าบาทเนี่ยถามว่ามันแปลกไหมมันไม่แปลกเพราะว่ามันขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะถูกไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะมันไม่ได้แปลกอะไรเลย นะระหว่างทางการตกของหุ้นเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าหุ้นตัวนั้นยังกำไรอยู่มันก็จะทะลุห้าสิบเก้า หกสิบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆของมันตามภาษา คราวนี้ถ้าเกิดเรามีเงินเรามีหุ้นสองตัวให้เลือก เอ โอ ที กับปตท.นะ เราอาจจะมองว่าเฮ้ย เอ โอ ที น่าจะมีพลังอำนาจของการผูกขาดมากกว่าเพราะไม่มีใครแข่งทำสนามบินถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยในภาพออกไหมซึ่งเดี๋ยวเราลงดีเทลกัน เปิดหน้าที่ สี่ หุ้นคืออะไรบอกไปแล้วนะครับ มันก็คือเงินของในกขค ที่เอาไป ลงทุนในส่วนของผู้ถือหุ้น นะครับ แล้วในกขค ก็จะได้หุ้นมาเป็นทรัพย์สินเป็นกรรมสิทธิ์แล้วถ้าวันหนึ่งในกขคเปลี่ยนมือในกขคก็สามารถจะขายจากที่ซื้อมาหนึ่งบาทขายสองบาทขายสามบาทก็เหมือนกับ case study ที่ตะกี้ให้ดูนะ ทำไมราคาจึงขึ้นบอกแล้ว อี พี เอส เพิ่มขึ้น บี วี เพิ่มขึ้น แล้วก็ราคาขึ้น ทำไมราคาจึงตก อี พี เอส ลดลง บี วี ลดลง เห็นไหม มาดูต่อหน้าที่ห้าครับ หลักการลงทุนที่ดีที่สุดครับ ปีนี้ผมอายุห้าสิบสาม ผมลงทุนหุ้นมาตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ด ผมตั้ง FPM ตอนอายุยี่สิบห้า จบจากที่นี่ ผมตั้งเป้าทำงานสี่ปีแล้วออกมาตั้งกิจการเอง ปีนี้ขวบปี FPM ก็โครงการ FPM Project ผมก็ยี่สิบแปดปีแล้ว นั้นผมตั้งใจว่าครบสามสิบปีเนี่ยงานเลี้ยงมีวันเลิกลาผมจะเลิกนะ เกษียณอายุห้าสิบห้า ผมมาเล่นหุ้นก็เพราะว่าในใจเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าผมจะเป็นคนรวย ผมจะต้องหนึ่งมีกิจการส่วนตัว อันนี้ฝากข้อคิดนะครับ มีกิจการส่วนตัว สอง ผมจะต้องมีกิจกรรม ตีคู่ไปกับการทำธุรกิจส่วนตัว แล้วผมก็ได้คำตอบกิจกรรมที่จะต้องตีคู่กับการทำธุรกิจส่วนตัว ผมได้คำตอบ หุ้นกับที่ดิน ถ้าใครตามผมจะเห็นว่าผมบ้าอสังหาริมทรัพย์ในภาพหุ้นกับที่ดิน เพราะนั้นผมหาคำตอบว่าหุ้นกับที่ดินเนี่ยจะต้องตีคู่กับกิจกรรม FPM Consultant ผมก็เลยเล่นหุ้นตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า และการเล่นหุ้นตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็คือผมต้องทำกำไรมาจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบเสียร้อยละสามเพราะว่าผมกู้เงินมาสร้าง FPM ดอกเบี้ยนอกระบบเสียร้อยละสามต่อเดือน เพราะนั้นผมต้องไม่ยอมแพ้ จากวันนั้นผมก็เล่นหุ้นมาถึงวันนี้ครับ แล้วก็เรียนรู้ทำความเข้าใจกับมันเองจนกระทั่งผมเขียนตำราเยอะแยะมากมายเมื่อหลายปีก่อน เกิดลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยที่เข้าใจแนวทางการวิเคราะห์หุ้นอย่างง่ายๆตามแบบของโรงเรียนสอนเล่นหุ้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่หนังสือพวกนี้ยังไม่ออก มันไม่มีใครสอนไอ้การวิเคราะห์หุ้นแนว วี ไอ ให้มันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ไม่มีนะครับ คนที่บอกว่ามีพอร์ตเป็นพันๆล้านเขาก็ไม่สอนนะครับ เพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็น เขาเรียกว่าซึมอยู่ในสายเลือด พอซึมอยู่ในสายเลือด ผมก็เลยกำหนดเนี่ยกำหนดของผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คือผมทรมานมากผมก็เลยเนี่ยบอกเนี่ยมีนิยามในใจแบบนี้คุณว่าดีไหมไม่กำไรก็ได้แต่เงินลงทุนต้องอยู่ครบนี่กูชนะว่ะ ใครสนใจหลักนี้บ้าง หุ้นที่ตกมา ในพอร์ตผมบวกไม่ตก นะ เอาแบบนี้ ฝากทุกท่านพิจารณาแบบนี้มุ่งรักษาเงินลงทุนให้อยู่ครบอย่างปลอดภัยสูงสุดกูไม่กำไรก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าคุณมุ่ง มุ่งอันนี้ อะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับ กว่าจะซื้อหุ้นแต่ละตัวโอ้โห มันยากเพราะเราทำการลงทุนให้เป็นเรื่องยาก นะ